สวัสดีครับทุกคน มาแล้วครับกับคลิปคุยหลังดูซีรีส์ House of the Dragon อี พี ที่ สิบ The Black Queen สำหรับ อี พี นี้เป็น อี พี สุดท้ายของซีซั่นที่หนึ่งแล้วครับ มันมีเหตุการณ์สำคัญต่างๆ เกิดขึ้นมากมาย ซึ่งณตอนนี้ผมขอแจ้งให้ทุกคนทราบครับว่า ไฟแห่งศึกมังกรเริงระบำได้จุดขึ้นอย่างสมบูรณ์แล้ว หลังจากการตายของ Lucerys Velaryon ด้วยน้ำมือของ Aemond Targaryen เอาจริงๆ อี พี นี้สำหรับผมคือดีมากนะครับทุกคน มันมีความหลากหลายทางอารมณ์มากจริงๆ ดูไปก็เหนื่อยไป เครียดไป เศร้าไป ซีรีส์มันดึงอารมณ์ไปหมดทุกด้านจริงๆครับ เอ็ม วี พี ใน อี พี นี้ผมยกให้คุณเอมม่าดาซี่ครับ ไม่รู้จะติอะไรจริงๆ ด้านการแสดงและก็สื่ออารมณ์ของตัวละครเรนิร่าเนี่ย ผมว่าตัวละครเรนิร่าที่เธอสร้างขึ้นมาเนี่ย มันทำให้แฟนซีรีส์ชอบและหลงรักไปแล้วครับ และก็ต้องขอบคุณทีมงานนักแสดง ทีมงานทั้งหมดจริงๆ ที่สร้างซีรีส์ที่ดีขนาดนี้ออกมา ซีรีส์เรื่องนี้คือ The Best of the Year สำหรับผมเลยครับ หวังว่าซีซั่นที่สองเนี่ยจะดียิ่งกว่านี้นะครับ และก็ขอแสดงความยินดีล่วงหน้าเลยสำหรับรางวัลที่จะได้ในซีรีส์เรื่องนี้ แต่ก็มีเรื่องที่น่าหงุดหงิดหน่อยครับทุกคน คือกว่าที่เราจะได้ดูสงครามเต็มรูปแบบเนี่ย เราต้องรอกันอีกตั้งสองปีนะครับ เพราะว่าซีรีส์ซีซั่นที่สองเนี่ยจะกลับมาอีกครั้งในช่วงปลายปี สองพันยี่สิบสี่ ลงแดงกันพอดีครับกว่าจะได้ดู เอาละครับพูดมาซะยืดยาวเลย เรามาเริ่มส่วนเนื้อหากันเลยดีกว่า สำหรับเนื้อเรื่องของซีรีส์ใน อี พี นี้ เริ่มต้นที่ดราก้อนสโตนครับ เจ้าชาย Lucerys Velaryon เนี่ยกำลังยืนอยู่ข้างโต๊ะของเอกอนผู้พิชิต มองลงไปยังชื่อของดริฟมาร์คบนโต๊ะ สีหน้าของเขาเต็มไปด้วยความกังวลครับ กังวลกับตำแหน่งที่เขาอาจจะได้รับในเร็ววันนี้ นั่นก็คือตำแหน่งลอร์ดแห่งเกลียวคลื่น ลุคบอกกับแม่ของเขาครับว่า ขนาดขึ้นเรือเนี่ยยังเมาเลย จะให้เป็นผู้บัญชาการของกองเรือของตระกูลเวลาเลียนเนี่ยมันได้เหรอแม่ เขารู้สึกไม่มีความมั่นใจเลยครับ กับหน้าที่ที่เขาจะได้รับ แต่เรนิล่าแม่ของเขาก็บอกกับเขาว่า ตัวแม่เองเนี่ยก็ไม่ได้ perfect นักหรอกลูก แม่ก็มีความกลัวและก็ประหม่าเหมือนกัน หลังจากที่ต้องแบกรับหน้าที่อันยิ่งใหญ่ต่อจากท่านตา เดี๋ยวแม่จะช่วยลูกเอง ผมเนี่ยชอบบทสนทนาการสอนลูกของเรนิล่ามากเลยนะครับทุกคน เธอไม่ได้เอาแต่กดดันลูกให้ทำนู่นทำนี่ทำนั่น เธอเพียงให้คำปรึกษาและก็ชี้แนวทางให้เห็น ถ้าเลือกอย่างเงี้ยมันจะเป็นยังไง และถ้าเลือกเงี้ยมันจะเป็นยังไง ที่เหลือก็คืออยู่ที่ตัวลูกเธอเองว่าจะทำยังไง จะทำได้ดีขนาดไหน นี่เป็นการสอนที่ผมว่าผมคิดว่ามันดีมากเลยนะครับ มันต่างกับอลิเซนรีบรับเลย กดดันลูกมากๆ จนกลายเป็นเอกอนนั่นแหละครับ หลังจากที่แม่ลูกคุยกันได้สักพักครับ เซอร์ลอเรนซ์มาแบน อัศวินแห่งหน่วยราชองครักษ์ก็มาแจ้งกับเรนิล่าครับว่า เจ้าหญิงเรนิสเนี่ยมาถึงดราก้อนสโตนแล้ว เรนิสเธอมาพร้อมกับข่าวการสิ้นพระชนม์ของกษัตริย์วิสริสและก็พิธีราชาภิเษกของเอกอนที่สองครับ ซึ่งหลังจากที่ทราบเรนิล่าก็อึ้งไปเลยครับกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น ส่วนเดมอนเนี่ยก็สติหลุดไปเลย เขาโกรธเลือดขึ้นหน้าเลยครับ เขาคิดว่าพวกไฮทาวเวอร์เนี่ยเป็นคนฆ่ากษัตริย์วิสริสหลังจากเรื่องต่างๆที่ถาโถมเข้าใส่เรนิล่าในตอนนี้ทำให้เธอเจ็บท้องคลอดก่อนกำหนดครับทุกคน หลังจากนั้นเรนิล่าก็เข้าสู่กระบวนการการคลอดครับ เธอเจ็บปวดและทรมานมากกับการคลอดครั้งนี้ ในขณะเดียวกันเดมอนก็เริ่มวางแผนกับเหล่าพันธมิตรผู้ชูธงของพวกเขาครับ เรนิล่าเรียกลูกชายของเธอเจสแล้วก็ลุกมาหาเธอครับ แล้วก็แจ้งข่าวใหญ่แก่พวกเขา เธอให้เจสลูกชายคนโตของเธอเนี่ยส่งคำสั่งของเธอไปให้เดมอนว่าห้ามลงมือทำอะไร จนกว่าเธอจะคลอดเสร็จ ซึ่งเดมอนก็ดูไม่ค่อยพอใจที่เรนิล่าสั่งห้ามการกระทำที่เขาทำอยู่ครับ หลังจากถูกเรนิล่าสั่งห้าม เดมอนก็หันไปจัดการอย่างอื่นครับ เขาพาเจสไปเรียนรู้กับความหมายของความภักดีที่แท้จริง เดมอนเรียกให้เหล่าอัศวินของหน่วยราชองครักษ์สองคนครับ ซึ่งก็คือเซอร์ลอเรนซ์มาแบน และก็เซอร์สเตฟอนดาร์กลิน มาพบกับเขาที่ดากอนมอนต์ เจ้าชายเดมอนเนี่ยให้โอกาสอัศวินทั้งสอง ได้แสดงความภักดีด้วยการกล่าวคำปฏิญาณของตนอีกครั้ง ต่อเรนิล่าและก็ต่อเจเคริส หรือไม่ก็ตายอย่างสมเกียรติด้วยไฟของคาเร็กซิส หากใจของพวกเขาภักดีต่อคณะเขียว ในที่สุดการคลอดก็จบลงครับ แต่น่าเศร้าที่มันจบลงด้วยโศกนาฏกรรม เนื่องจากการคลอดก่อนกำหนดทำให้ลูกของเรนิล่าที่คลอดออกมาเนี่ยมีหน้าตาที่บิดเบี้ยว และก็สิ้นใจตายทันที เรนิล่าเสียใจมากครับ เธอนั่งกอดร่างของลูกเธอพร้อมกับร้องไห้อยู่ตลอดเวลา และแน่นอนครับ เดมอนก็เสียใจต่อสิ่งที่เกิดขึ้นเช่นกัน ผมเพิ่งเคยเห็นแกเสียใจขนาดนี้ก็ครั้งแรกนี่แหละครับ ขนาดตอนที่เลน่าเนี่ยแกก็นิ่งนะครับ นิ่งแบบไม่ได้เสียใจให้เราได้เห็นขนาดเนี้ย จริงๆ อันเนี้ยคือเป็นครั้งแรกเลยมั้งที่ผมเห็นเดมอนเนี่ยเสียใจกับการจากไปของคนในครอบครัว งานศพของลูกเธอถูกจัดขึ้นอย่างเรียบง่ายตามแบบของทาร์แกเรียนครับ ในระหว่างนั้นเซอร์เอริกคาจิลที่ลักลอบออกจาก King's Landing ก็มาถึงดากอนสโตน เข้ามาพร้อมมงกุฎของวิสริสเขาสาบานว่าจะรับใช้เรนิล่าอย่างสุดความสามารถ เดมอนรับมงกุฎของวิสริสจากเซอร์เอริกครับ หลังจากนั้นก็สวมมันลงบนหัวของเธอ และประกาศให้เธอคือราชินีเรนิร่าแห่งตระกูลทาร์แกเรียน ลำดับที่หนึ่ง ราชินีแห่งชาวแอนดัล รอยนา และปฐมบุรุษ เลดี้แห่งเจ็ดอาณาจักร และผู้ปกป้องดินแดน หลังจากนั้นขุนนางทุกคนก็คุกเข่าลงต่อหน้าราชินีของพวกเขาครับ ยกเว้นเรนิสที่ตอนนี้เฝ้าดูความเป็นไปอยู่ห่าง หลังจากนั้นก็มีการประชุมวางแผนของคณะดำครับ โดยมีการประเมินว่าตระกูลไหนบ้างที่เป็นพันธมิตรของพวกเขา แน่นอนครับว่าตอนนี้เรนิล่ามีกำลังสนับสนุนน้อยมาก มีเพียงเหล่าลอร์ดและตระกูลที่ใกล้ชิดกับดราก้อนสโตนเท่านั้นครับที่สนับสนุนเธอ แถมเพื่อนบ้านที่บ้านใกล้เรือนเคียงอย่างดริฟมาร์กก็ไม่รู้ว่าจะเอายังไง รู้แค่ว่าตอนนี้ลอร์ดคอริสกำลังมุ่งหน้ามาอย่างดราก้อนสโตน ส่วนตระกูลใหญ่อย่างสตาร์ค ทัลลี่ แอริน หรือบาราเทียน ก็ยังไม่รู้ครับว่าจะเข้ากับฝ่ายไหน ทันใดนั้นลอร์ดบาติมอสเซลติก้าก็แสดงความคิดเห็นครับว่า ท่านจะมาคิดถึงแต่เรื่องของคนอยู่ใยเล่าราชินี ในเมื่อตอนนี้ท่านมีมังกร เดมอนก็เสริมขึ้นมาครับว่าฝั่งคณะเขียวเนี่ยมีมังกรโตเต็มวัยแค่สามตัว แต่เรามีมังกรถึงสิบสามตัว ทั้งที่โตเต็มวัยและก็ไม่โตเต็มวัย ในจำนวนสิบสามตัวนี้มีคนขี่แค่เจ็ดตัวครับ อีกสามตัวไม่มีคนขี่ และก็อีกสามตัวเป็นมังกรป่า และสี่ตัวในเจ็ดตัวครับ เป็นมังกรอายุน้อย เดี๋ยวรายละเอียดพวกนี้จะมีคลิปแยกอีกทีนะครับ เดี๋ยวผมจะมาเล่าให้ฟัง ในขณะเดียวกันก็มีข่าวมาแจ้งว่ามีผู้มาเยือน ออตโต้ไฮทาวเวอร์ปรากฏตัวที่ดราก้อนสโตนครับ เข้ามาพร้อมข้อเสนอสำหรับเรนิล่า ซึ่งคนที่ไปรับออตโต้เนี่ยก็คือเดมอนครับ ณสถานที่เดิมใน อี พี ที่สองเลย จากนั้นเนี่ยเรนิล่าก็ตามเดมอนไปครับ บนหลังของมังกรไซแรก ออตโต้นำข้อเสนอของอลิเซนมอบให้แก่เรนิล่าครับ พร้อมหน้าหนังสือที่เรนิล่าเคยฉีกให้เธอตอน อี พี ที่หนึ่ง ข้อเสนอก็คือเรนิล่าสามารถยอมจำนนแล้วก็เก็บดราก้อนสโตนไว้ได้ครับ เหล่าลูกชายของเรนิล่าจะได้เข้าไปในราชสำนักเพื่อรับใช้กษัตริย์ ส่วนลอร์ดและอัศวินผู้สนับสนุนของเธอจะได้รับการอภัยโทษ ซึ่งเมื่อเดมอนได้ยินข้อความเนี่ยครับ เขาก็บอกไปเลยครับว่าข้ายอมโยนลูกข้าให้มังกรกินเสียดีกว่า จะให้ลูกของข้าไปรับใช้กษัตริย์ขี้เมา เดมอนเริ่มจะทนไม่ไหวแล้วครับทุกคน เขาสั่งให้เหล่าราชองครักษ์เนี่ยจับตัวเซอร์ออตโต้ แต่เรนิล่าบอกให้หยุดครับ หลังจากนั้นเธอก็บอกว่าจะนำข้อเสนอนี้เนี่ยไปพิจารณา แล้วก็เดี๋ยวจะให้คำตอบในวันพรุ่งนี้ เดมอนคุยกับเรนิล่าเรื่องข้อเสนอที่ออตโต้ยื่นให้ครับ เขาโกรธเป็นฟืนเป็นไฟเลยที่เห็นว่าเรนิล่าเนี่ยมีโอกาสรับข้อเสนอของออตโต้ เรนิล่าพยายามบอกกับเขาครับ เรื่องของนิมิตเอกอนผู้พิชิต และก็ลำน้ำน้ำแข็งและไฟ และก็เรื่องที่วิสริสฝากเธอไว้ แต่เรื่องนี้มันไม่ได้ทำให้เดมอนเนี่ยบรรเทาความโกรธลงเลยครับ เขายิ่งโกรธมากขึ้นด้วยซ้ำ เพราะเขากำลังมองเห็นความอ่อนแอของวิสริสในตัวเรนิล่าครับ และเอาจริงๆ คือเขาไม่รู้ด้วยซ้ำครับว่าเรนิล่าพูดถึงเรื่องอะไร เพราะพี่ชายของเขาเนี่ยไม่เคยบอกอะไรเขาเลย เขาโกรธถึงขั้นลงมือทำร้ายเรนิล่าเลยครับทุกคน และบอกกับเรนิล่าว่านิมิตไม่ได้ช่วยให้เจ้าได้บัลลังก์มังกรต่างหากที่ช่วย เอาจริงๆผมไม่ได้แปลกใจอะไรเลยนะครับ เพราะเขาเนี่ยไม่ใช่คนดีอยู่แล้ว และผมก็ไม่ได้คาดหวังอะไรกับคนที่เคยฆ่าภรรยาคนแรกของตัวเองได้ลงคอเลย ตัวละครนี้มันถูกสร้างมาให้เป็นแบบนี้ครับในซีรีส์ อารมณ์เหวี่ยงขึ้นลง คาดเดาอะไรไม่ได้ เอาง่ายๆคือเราไม่สามารถคาดเดาอารมณ์เขาได้เลยครับ แถมวันเนี้ยมันก็เป็นวันที่เขาน็อตหลุดด้วย เสียทั้งพี่ชาย เสียทั้งลูก อารมณ์ข้างในนี่คงแบบตีกันมั่วไปหมดแล้วครับ ตอนเนี้ยเดมอนเอาไม่อยู่แล้ว ไม่มีใครเอาอยู่ด้วยซ้ำ หลังจากที่แกรู้ว่าแกผิดอะครับ เดมอนแกก็ปล่อยมือออกจากคอของภรรยาของแก และก็เดินออกจากปราสาทไป เขาไปที่ดราก้อนมอนครับ เขาไปที่นั่นเนี่ยเพื่อตามหาพลังอำนาจที่สามารถต่อกรกับเวก้าได้ นั่นก็คือสัตว์ร้ายตัวใหญ่ที่มีขนาดเป็นรองแค่เวก้า มันคือเวอร์มิทอร์ครับทุกคน มังกรตัวเก่าของกษัตริย์เจเฮริส ซึ่งตอนเนี้ยมันไม่มีคนขี่ครับทุกคน ลอร์ดคอริสเวลาเลียนเดินทางมาถึงที่ดราก้อนสโตนแล้วครับ เขากำลังพักฟื้นและก็มีเรนิสเนี่ยคอยดูแลอยู่ หลังจากเขาตื่น เธอเนี่ยก็บ่นเข้าไปฉาดหนึ่งเกี่ยวกับช่วงเวลาที่เขาปล่อยให้เธอโดดเดี่ยวถึงหกปี และก็แจ้งข่าวการตายของน้องชายของเขาว่าเวมอนเนี่ยตายไปแล้วนะ เพราะว่าไปทำผิดมาแล้วก็โดนเดมอนตัดหัว ซึ่งหลังจากหกปีที่ผ่านไปเนี่ย ตอนนี้ทำให้ลอร์ดคอริสเหมือนจะคิดได้แล้วครับว่าเขาพาตระกูลของเขาเนี่ยเข้าไปเสี่ยงกับเกมชิงบัลลังก์มากเกินไป ฉะนั้นตอนนี้เขาต้องการกลับไปอยู่ที่ดิฟมาร์กอย่างสงบ พร้อมกับหลานๆของเขา แต่มันก็เป็นไปไม่ได้แล้วครับทุกคน เรนิสเนี่ยเสนอให้คอริสเข้าร่วมกับเรนิล่าเพื่อความถูกต้องและก็เพื่อปกป้องเหล่าหลานๆของพวกเขา ลอร์ดคอริสเข้าร่วมกับเรนิล่าตามที่เรนิสเสนอครับ และก็ให้คำมั่นกับเรนิล่าว่าเธอจะได้รับการสนับสนุนจากเขาและกองเรือของเขาอย่างเต็มรูปแบบ หลังจากนั้นเนี่ยเรนิล่าก็บอกถึงความต้องการไม่ก่อสงครามของเธอแก่ลอร์ดคอริสครับ ดังนั้นลอร์ดคอริสจึงวางแผนให้กับเธอว่าถ้าหากราชินีต้องการเช่นนั้นการปิดอ่าวแบ็กวอเตอร์เพื่อตัดเส้นทางการค้าที่จะไปสู่ King's Landing เนี่ยคงดีที่สุด หลังจากนั้นก็ค่อยใช้พลเดินเท้าเข้าปิดล้อม King's Landing เช่นนั้นจึงต้องสร้างพันธมิตรกับบาราเทียน แอริน และก็สตาร์คเพื่อขอกำลังสนับสนุนครับ เจ้าชายเจเคริสเนี่ยขอให้แม่ส่งพวกเขาไปเป็นทูต ซึ่งเรนิล่าก็ตอบรับครับ เธอให้เจเคริสเนี่ยไปที่เอียรี่เพื่อพบกับเลดี้เจนแอริน หลังจากนั้นก็ค่อยบินขึ้นไปทางเหนือไปที่วินเทอร์เฟลเพื่อพบกับลอร์ดพีแกนสตาร์ค ส่วนรูเซริสเนี่ยบินลงใต้ไปที่สตอร์มเอ็นครับเพื่อพบกับลอร์ดบอรอส เหตุผลที่เรนิล่าส่งลุกไปที่สตอร์มเอ็นนะครับทุกคน เพราะว่าเส้นทางการบินเนี่ยมันใกล้กว่าครับ และก็ลอร์ดบอรอสบาราเทียนเนี่ยเป็นคนที่ค่อนข้างเอาใจง่ายเมื่อเปรียบเทียบกับพวกสตาร์คจากแดนเหนือ เธอจึงมั่นใจว่าพวกเขาจะต้องต้อนรับลูกชายสุดที่รักของเธออย่างอบอุ่น ซึ่งเราก็รู้กันแล้วครับว่ามันไม่ได้เป็นเช่นนั้นเลย ส่วนเจสเนี่ยเหตุผลที่เธอส่งไป สองที่แล้วก็ไปที่ไกลๆเนี่ยก็เพราะว่าเจสเขาคือลูกชายคนโตครับ เขามีทั้งฝีมือ ความกล้าหาญ ความสุขุมแล้วก็รอบคอบ เธอมั่นใจว่าเจสเนี่ยจะทำภารกิจที่แสนยากเย็นนี้ให้สำเร็จให้ได้ครับ ก่อนจะไปเนี่ยเรนิล่าขอให้เหล่าลูกชายของเธอเนี่ยสาบานว่าจะไม่ต่อสู้กับใครครับ พวกเขาไปในฐานะทูตไม่ใช่นักรบ ซึ่งลูกๆของเธอเนี่ยก็ตกลงทำตามที่แม่ขอครับ หลังจากนั้นก็มีมังกรบินออกจากดราก้อนสโตนไป สาม ตัว เมลิสกับเรนิสเนี่ยบินออกไปลาดตระเวน เวอร์แม็กกับเจคริสเนี่ยบินขึ้นเหนือ ส่วนรูเซริสบินลงใต้กับอาร์เรกซึ่งอาร์เรกเนี่ยเป็นมังกรตัวที่เล็กที่สุดครับ ที่บินออกจากดราก้อนสโตนในวันนั้น และก่อนจะไปเนี่ยรูเซริสก็หันกลับมามองบ้านที่ที่เขาคุ้นเคยอีกครั้ง เหมือนกับว่าตัวเขาจะไม่ได้กลับมาที่นี่อีกแล้ว อาร์เรกและลูเซริสบินฝ่าพายุที่โหมกระหน่ำจนมาถึงที่สตอร์มเอ็นครับทุกคน ลุกพบว่าเขาไม่ใช่ทูตคนเดียวที่มาเยี่ยมเยือนลอร์ดบอรอสในคืนนี้ อีกด้านหนึ่งของปราสาทมีมังกรอีกตัวหนึ่ง มันคือเวก้าครับทุกคน และแน่นอนครับ ผู้ที่มาเยี่ยมเยือนลอร์ดบอรอสในคืนนี้พร้อมกับเขาคือเอมอนทาร์แกเรียน เจ้าชายตาเดียว ลุกที่เห็นแบบนั้นเขาไม่หนีครับทุกคน เขากลัวนะครับ แต่เขาไม่หนี มันช่างเป็นความกล้าหาญที่เด็ดเดี่ยวเสียจริงครับ กับเด็กอายุแค่ สิบสี่ ถ้าเป็นผมนะ ผมบินหนีไปตั้งแต่เห็นเวก้าแล้ว หลังจากนั้นเนี่ยลุกก็เข้าไปพบกับลอร์ดบอรอสครับ เขายื่นจดหมายที่แม่ของเขาให้มา ส่งให้กับเจ้าแห่งสตรอมเอ็น น่าเสียดายหน่อยครับทุกคน น่าเสียดายจริงๆ เมื่อเปรียบเทียบกันแล้วเนี่ย ข้อเสนอของเอกอนที่สองที่ยื่นมา มันดีกว่าของเรนิล่าเป็นไหนๆเลยครับ ซึ่งหลังจากที่ลุกได้คำตอบจากลอร์ดบอรอสแล้วเนี่ย เขาก็จะเดินทางกลับทันทีครับ แต่เอมอนเฝ้ารอโอกาสเนี่ยมานานแล้วครับทุกคน โอกาสที่เขาจะได้แก้แค้น เขาเรียกลุกว่าลอร์ดสตรองครับ แถมเขาก็ยังเรียกร้องให้ลุกเนี่ยชดใช้ดวงตาแก่เขา แต่ลอร์ดบอรอสห้ามไว้ครับทุกคน เขาเพียงแต่บอกว่าถ้าเจ้าจะมีปัญหากันก็ไปมีกันที่อื่น ไม่ใช่ที่นี่ ไม่ใช่ในบ้านของข้า หลังจากนั้นลุกก็รีบวิ่งออกมาที่ลานหน้าปราสาทครับ ในตอนนี้อาแรกเนี่ยเหมือนจะเสียสมาธิไปแล้ว เพราะตอนนี้พายุโหมกระหน่ำและมังกรเฒ่าอย่างเวก้าก็ยังอยู่ที่ข้างปราสาทด้านนู้น ลุกพยายามทำให้อาแลกสงบครับ จากนั้นทั้งคู่ก็รีบทะยานขึ้นสู่ท้องฟ้า ปีกทั้งสองข้างของมังกรตัวจ้อยนี้กระพือไม่หยุดครับ เพื่อสู้กับพายุที่โหมกระหน่ำและหนีจากอะไรบางอย่างที่ตามมา ใช่ครับ มันคือเวก้า เอมอนบังคับให้มังกรของเขาติดตามอาแรกมา มังกรทั้งสองบินไล่กวดกันอยู่ในพายุเหนือปราสาทสตรอมเอ็น ทีท่าของเอมอนที่เห็นลุกกระเสือกกระสนเอาชีวิตรอดเนี่ย เขาค่อนข้างที่จะดูสะใจมากเลยครับ ด้วยความที่อาแรกมีขนาดเล็กกว่า มันสามารถบินหลบหลีกได้ง่ายกว่าเวก้ามาก มันบินเลาะไปตามช่องเขาครับ จนในที่สุดทั้งอาแรกและก็ลุกเนี่ยสลัดเวก้าหลุดไป แต่จะมีมนุษย์คนใดกันล่ะครับที่รู้ใจหรือรู้ความคิดของสัตว์ร้ายอย่างมังกร แม้แต่พวกทาร์แกเรียนเองก็ไม่สามารถควบคุมมันได้ครับ แทนที่อาแรกมังกรตัวน้อยจะพาเจ้านายของมันบินหนีกลับไปที่บ้าน มันกลับบินวกกลับมาหาเวก้า มังกรตัวที่ใหญ่ที่สุด เจนศึกที่สุด และก็โหดร้ายที่สุด มันโฉบจากด้านข้าง และก็พ่นไฟใส่เวก้าครับทุกคน ซึ่งเนี่ยมันไม่ใช่คำสั่งของลุคนะครับ มันเป็นสัญชาตญาณของสัตว์ หลังจากที่อาแรกพ่นไฟเสร็จเนี่ย มันก็บินทะลุพายุหนีขึ้นไปด้านบนครับ ใครจะรู้ล่ะครับว่าการพ่นไฟครั้งเนี้ยมันก็เหมือนการปลุกสัญชาตญาณของเวก้าเช่นกัน มังกรยักษ์ตัวเนี้ยฟิวขาดครับทุกคน เอมอนไม่สามารถควบคุมเวก้าได้เลยในตอนนี้ มันบินตามอาแรกขึ้นไปด้านบนของพายุ จากนั้นก็ฝังคมเขี้ยวของมันลงที่กลางลำตัวของอาแรกที่บินนิ่งอยู่ด้านบน แรงกัดของมันฉีกลำตัวของอาแรกขาดครึ่งครับ และก็ร่วงหล่นลงจากฟ้าไปด้านล่าง พร้อมกับเจ้านายของมัน เจ้าชายรูเซริสเวลาเลียน ลูกชายคนรองของราชินีเรนิล่าทาร์แกเรียน กับเซอร์เรนอร์เวลาเลียน เจ้าชายของอาณาจักรจากไปในวัย สิบสี่ ปีครับ พร้อมกับวีรกรรมอันกล้าหาญในการเป็นทูตเพื่อแม่ของเขา เจ้าชายเอมอนทาร์แกเรียนไม่ได้มีสีหน้าที่สะใจครับ ในการกระทำเช่นนี้ของมังกรของเขา สีหน้าของเขาในตอนนี้เต็มไปด้วยความเหวอและก็ความตกใจ ผมว่าคงมีอุทานในใจแหละครับว่าชิบหายแล้ว อะไรครับเนี่ย ชิบหายแล้ว เอาจริงๆนะครับทุกคน ผมไม่แน่ใจครับว่าเจตนาที่แท้จริงของเอมอนในการกระทำครั้งนี้เนี่ย มันเป็นแค่การหยอกหลานเล่นๆ ต้องการไซโคให้ลุกกลัว เพื่อความสะใจหรือว่าอาจจะอยากฆ่าจริงๆกันแน่ แต่ยังไงยังไงก็ตามครับ เขาก็ต้องรับผิดไปเต็มๆ การอุทานบอกว่าเวก้าไม่ ไม่ได้ช่วยให้ความผิดของเขาลดลงเลยครับ เพราะเขาเป็นคนเริ่มก่อน เรื่องมาถึงจุดนี้ได้ เพราะความต้องการของเขาล้วนๆ ส่วนมังกรนะอย่าไปโทษมันเลยครับทุกคน สัตว์มันมีจิตใจ มีสติปัญญา และก็มีสัญชาตญาณของตัวมันเอง เราไม่สามารถควบคุมมันได้หรอกครับ ณ ดราก้อนสโตน เจ้าชายเดมอน นำข่าวมาแจ้งให้กับเรนิล่าทราบ ว่าลูกชายของเธอ ลูเซริสเวลาเลียน โดนโจมตีโดยเอมอนทาร์แกเรียน ในขณะที่ทำภารกิจการทูต ดูจากอาการเข่าอ่อนของเธอเนี่ย ผมว่าเธอแตกสลายมาจากข้างในครับ เมื่อเช้ายังสอนลูก จูบลูก ก่อนลูกจะไปเนี่ยก็แนะนำลูก กอดลูก คุยกับลูก แต่ตอนเนี้ยมันไม่มีอีกแล้วครับ ผมคิดไม่ออกเลยครับว่าในใจของเธอจะรู้สึกผิดแค่ไหน ที่ส่งลูกไป และจะแค้นแค่ไหนที่มีคนมาทำร้ายลูกที่เธอรัก เธอหันหน้าเข้าหากองไฟครับ เราเลยไม่เห็นว่าตอนที่เธอรู้ข่าวเนี่ยจะทำหน้ายังไง แต่แน่นอนครับ หลังจากที่เธอหันหลังกลับมา เธอไม่ใช่เรนิล่าทาแกเรียนคนเดิมที่เรารู้จักอีกแล้วครับ เธอสูญเสียพ่อ เธอถูกแย่งบัลลังก์ เธอสูญเสียลูกในท้อง เธอถูกหยามเกียรติเพื่อให้ยอมรับว่าเอกอนเป็นกษัตริย์ และเธอก็สูญเสียลูกชายที่เธอรัก สุดหัวใจอย่างลูเซริส ผู้หญิงคนหนึ่งแบกรับความสูญเสียมามากพอแล้วครับทุกคน คงไม่มีแล้วแหละครับกับการประนีประนอม ต่อไปเนี่ยมันจะมีแต่ไฟและเลือด สำหรับเนื้อหาใน อี พี นี้ก็ประมาณนี้ครับทุกคน คลิปค่อนข้างยาวนะครับ เพราะรายละเอียดเยอะ เดี๋ยวรายละเอียดเชิงลึกอื่นๆเนี่ยผมจะทำคลิปแยกอีกทีนะครับ ฝากทุกคนติดตามกันด้วย เอาละครับทุกคน ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ